วันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่งนะครับโดยทีมผู้บริหารนะครับได้ มา ตรวจเยี่ยมสถานศึกษาในสังกัดนะครับซึ่งหนึ่งในสถานศึกษาที่เรามาตรวจเยี่ยมในวันนี้ก็คือโรงเรียนวัดหัวฝาย ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากโครงการอพยพราษฎรห้าหมู่บ้าน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยอำเภอแม่เมาะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งมีกองทุนพัฒนาไฟฟ้าโรงไฟฟ้าแม่เมาะลำปาง ซึ่งจะต้องมีการย้ายถิ่นที่อยู่ของตัวเองเนี่ยมาอยู่ที่ อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตโดยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ย ของโรงงานไฟฟ้าแม่เมาะเป็นผู้ที่จัด จัดให้นะครับอันนั้นในตรงจุดนี้เนี่ยโรงเรียนก็จำเป็นจะต้องมาสร้างในสถานที่แห่งใหม่ นะครับพร้อมๆกับหมู่บ้านนะครับแต่ในหมู่บ้านเดิมนั้นก็เหลือแต่โรงเรียนดังนั้นจำนวนนักเรียนห้าสิบเก้าคนเนี่ยก็จะต้องเดินทางจาก หมู่บ้านแห่งใหม่เพื่อที่จะไปเรียนที่ในหมู่บ้านเดิม แต่ปรากฏว่าโรงเรียน วัดหัวฝายที่อยู่ในหมู่บ้านหัวฝายไหลทุ่งที่เป็นพื้นที่อพยพเนี่ยก็เหลือแต่โรงเรียน เพียงแห่งเดียวนะครับสภาพของอาคารสถานที่ก็ทรุดโทรมตามสภาพการใช้งานนะครับและที่สำคัญคือเรื่องของระบบสาธารณูปโภคก็จะ มีใช้สำหรับเฉพาะโรงเรียนเท่านั้นเองนะครับก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของระบบสาธารณูปโภคเรื่องของไฟฟ้าแล้วก็รวมจนถึงเรื่องของระบบน้ำนะครับและที่สำคัญก็คือ ความปลอดภัยของนักเรียนนั้นก็จะมีส่วนสำคัญที่เราจำเป็นจะต้อง มาดูว่าโรงเรียนวัดหัวฝายที่ ที่ยังจำเป็นจะต้องให้นักเรียนเรียนจากการเรียนการสอนอยู่ตรงนี้จะต้องทำอย่างไรให้เด็กสามารถที่จะเรียนในตรงจุดเดิมนะครับซึ่งมันเป็นจุดที่ มีหลายๆอย่างที่คุณครูเองก็จะต้อง สร้างความอบอุ่นความปลอดภัยให้กับนักเรียนแต่ทั้งๆที่ในบริเวณรอบข้างนั้น เป็นบริเวณที่ถูกทิ้งร้างมานานนะครับอันนั้น ในสภาพที่พวกเราเห็นในตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นทั้งในเรื่องของอาคารเรียนทั้งวัดวาอารามรวมจนถึงเรื่องของหมู่บ้านนะครับก็เป็นว่า เราก็จะเห็นสภาพบริบทของโรงเรียนวัดหัวฝายที่เป็นบริบทอย่างนี้ครับ
ครับหลังจากที่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง ให้มาดูแลโรงเรียนวัดหัวฝาย ในการมาครั้งแรกเราพบว่าสภาพปัญหาของโรงเรียนวัดหัวฝายค่อนข้างมีสภาพที่รุนแรงจะต้อง ให้การช่วยเหลือโดยด่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์เรื่องความปลอดภัย เรื่องคุณภาพ ชีวิตนะครับเรื่องของระบบสาธารณูปโภค ซึ่งสภาพปัญหาต่างๆแน่นอนส่งผลเรื่องของคุณภาพการจัดการเรียนการสอนและการเรียนรู้ของนักเรียน หลังจากที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง ได้ลงตรวจเยี่ยมพื้นที่โรงเรียนวัดหัวฝาย แล้วก็พบว่าสภาพปัญหาต้องได้รับการแก้ไขโดยด่วน จึงได้ประสานกับทุกฝ่าย โดยมอบหมายให้ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหัวฝายดำเนินการประสานทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งผมเองก็ได้ดำเนินการประสานโดยการประชุมร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา แล้วนำข้อมูลจากการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาไปร่วมประชุมกับชาวบ้าน เพื่อหามติในการที่จะเร่งรัดในการอพยพโรงเรียนวัดหัวฝาย ให้มาเรียนสถานที่แห่งใหม่ให้ได้โดยเร็ว จากการดำเนินการดังกล่าวทำให้นักเรียนสามารถมาเรียนในสถานที่สถานศึกษาแห่งใหม่ได้ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในระยะเวลาที่ผ่านมาจากการติดตามเราพบว่านักเรียนที่มาเรียนสถานที่แห่งใหม่นี้ นักเรียนมีความสุขมากขึ้นในการเรียนรู้ สถานที่มีความพร้อมเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ของทั้งคณะครูและนักเรียน นักเรียนไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไกลที่เสียเวลาและก็มีความเสี่ยง เรื่องของความปลอดภัยผู้ปกครองสามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนเข้ามาส่งมาเยี่ยมบุตรหลานได้ตลอดเวลา
สำหรับความรู้สึกนะคะที่เด็กๆได้ออกมาเรียนในสถานที่แห่งใหม่นี้นะคะก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าพอเราได้มาใช้สถานที่แห่งใหม่แห่งนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าโรงเรียนหรือสภาพแวดล้อมต่างๆมีความสดใสแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราได้มาอยู่ใกล้ชุมชนนะคะโรงเรียนของเราอยู่ใกล้ชุมชนก็จะอยู่ใกล้กับผู้ปกครองนะคะชาวบ้านก็จะได้เห็นถึงความปลอดภัยในจุดนี้นะคะแล้วก็มีการจัดสภาพแวดล้อมของโรงเรียนแล้วก็ห้องเรียนที่มีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะรู้สึกดีใจนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้เห็นถึงความปลอดภัยของนักเรียนที่ชัดเจนค่ะ
ทางสำนักงานพลังงานจังหวัดลำปางเองเนี่ยแล้วก็กับทางภาคการศึกษานะคะโดยท่านผอ.ท่านเขตนะคะก็ทางกำนันนะคะท่านนายกต่างๆให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นอย่างดีค่ะในการช่วยเหลือแล้วก็ทำให้เกิดการประสานงานใช้ไฟฟ้าชั่วคราวให้กับโรงเรียนได้นะคะก็ทางสำนักงานพลังงานจังหวัดลำปางนะคะก็มีความสุขไปด้วยค่ะกับการที่เห็นครูนักเรียนนะคะแล้วก็ชุมชนในหมู่บ้านบ้านดงนะคะมีความสุขไปทั่วหน้าค่ะ
ซึ่งโรงเรียนวัดหัวฝายในปัจจุบันที่ตั้งอยู่ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็น สถานที่ที่ได้รับงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าโรงไฟฟ้าแม่เมาะลำปางนะครับซึ่งก็เป็นงบประมาณจำนวนทั้งสิ้นอยู่เจ็ดสิบล้านกว่าบาทในการจัดสร้างอาคารเรียนอาคารประกอบรวมจนถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ให้นักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากการอพยพจาก บ้านหัวฝายหลายทุ่งนะครับจาก ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับของถนน สายลำปางงาวเนี่ยนะครับก็เด็กจะต้อง ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ซึ่งท่านมณฑลอินเจือจันทร์นี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญนะครับในการที่ประสานจากทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของภาครัฐก็คือหนึ่งก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง ในฐานะหน่วยงานต้นสังกัด สำนักงานโยธาและผังเมืองจังหวัดลำปางในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลการก่อสร้างอาคารเรียนอาคารประกอบในสถานที่แห่งใหม่ของโรงเรียนวัดหัวฝายแห่งนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอาคารเรียนที่น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของความปลอดภัย และเราเองก็คาดหวังว่าโรงเรียนวัดหัวฝายแห่งนี้จะเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ ตามเจตนารมณ์ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับว่าเรียนดีมีความสุขครับ